เขาเอาไปก่อนทั้งคนเนาะเพราะว่าหัวหัวแตก
โอ้ยัง ถ้าที่อยู่บนดอยอ่ะ เปิดมาจนที่ เออเออนั่นแหละสามตน
เออ สี่ตน
สี่ตนตึงวัดจำปาเออเออตอนนี้เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไหน
รถเก๋ง บนดอย ครับ หมอเป็นลูกวัดคุณมา
สามตนเออ
สี่ตน รวมกันสี่ตน
ฮะ
รวม
เจ้านะกะต้นทั้งคนเดียว เออเออ บ่ฮู้
ใครจะพี่มาว่ากันป่านี่เราก็ไปใจเพราะว่าพระทับอยู่
เออเออเออโอเคกูมาช่วยช่วยกัน
ไม่ว่า ก็พอหลวงมาว่าเป็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาจำโมได้ชื่อ
คนมาเยอะไหม
ฮะ
มาเยอะไหม
มาสองคนก่อน เบื้องต้น รับ การแจ้งจาก ประชาชนนะครับ ว่าเป็น พระนะครับเป็นพระ ทั้งหมดสี่รูปนะครับพระทั้งหมดสี่รูป ครับช่วงนี้ ทางกู้ชีพ โรงพยาบาลพะเยา แล้วก็ กู้ภัย หรือชาท่าวังทอง กู้ชีพ อบต.ห้วยแก้วแล้วก็อบต.โรงเจน ได้ดำเนินการผู้ได้รับบาดเจ็บ ทั้งหมดจำนวนสี่ราย